แต่ว่าเวลานี้ก็ยังเหลือเวลาอีก15 นาที ก็จะขอแนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก่อน วันนี้ มีผู้ที่ฝึกเป่ายันต์เกราะเพชร มาด้วยนะ คนที่ฝึกเป่ายันต์เกราะเพชรได้จุดธูปเทียนได้นะ ท่านที่จะฝึกเป่ายันต์เกราะเพชร หนึ่ง จะต้องได้ทิพยานแจ่มใส จะเดาไม่ได้นะ ประการที่สอง ให้ตั้งใจไว้ว่า เราจะทำเพื่อสาธารณประโยชน์ โดยไม่คิดมูลค่าใดๆ ใครจะทำบุญเท่าไรเป็นเรื่องของท่านไม่ทำบุญก็เป็นเรื่องของท่าน ประการที่สาม นักศึกษาเป่ายันต์เกราะเพชร จะต้องไม่ไปเป่านอกวัดที่ตนอยู่ อยู่วัดไหนเป่าวัดนั้น ถ้าจะเป่าได้เฉพาะวันเสาร์ขึ้น5 ค่ำเท่านั้น ไม่ใช่เป่าวันอาทิตย์ได้วันจันทร์ได้ไม่ใช่อย่างนั้น จะไม่ต้องเป็นการค้า และประการที่สาม ขณะที่ภาวนา ให้ตั้งใจจับลมหายใจเข้าออก นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไว้ในใจ ตั้งใจไว้โดยเฉพาะ เวลาที่ภาวนาอยู่จะมีพระเข้าคุม ให้สังเกตว่าพระองค์ไหนที่เข้าคุม ท่านแนะนำแบบไหนให้ทำแบบนั้น ให้ตั้งใจโดยเฉพาะก็ตั้งใจโดยเฉพาะ ให้ดูภาพได้ก็ดูภาพได้ ทีนี้ถ้าเราจะรู้ว่าคนที่รับยันต์เกราะเพชรทั้งหมดได้ครบแล้วหรือยัง ก็ให้สังเกตภาพพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นแก้วจะคลุมคนทั้งหมดแต่ละคน ทุกคนจะนั่งอยู่ในฐานแก้วพระพุทธเจ้า อย่างนี้ที่ว่าเข้าถึงยันต์เกราะเพชรเข้าถึงทั้งหมด นี่สำหรับผู้ฝึกนะ นี่สำหรับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ขณะที่เป่ายันต์เกราะเพชร ให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ข้างหน้าที่มองเห็นนี่ แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ ถ้าหลับตามองไม่เห็นนึกไม่ออกลืมตาก็ได้ ตั้งใจรับ ถ้าถามว่ายันต์เกราะเพชรคุ้มครองอะไรได้บ้าง ก็ต้องขอตอบว่าได้ทุกอย่าง สุดแล้วท่านจะอาราธนาขอ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทำทุกอย่าง นักศึกษาปฏิบัติเป่ายันต์เกราะเพชรพึงทราบ ว่าทุกคนจงอย่าคิดว่าเราทำได้เอง การเป่ายันต์เกราะเพชรถ้าทำได้เองจะมีผลไม่ถึง 1% ต้องเป็นหน้าที่ของพระเจ้าโดยตรง ต้องให้พระพุทธเจ้าท่านมาทำไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะเป็นพุทธคุณ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อย่าลืมว่าเวลาจะรับยันต์เกราะเพชร ให้ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ สำหรับนักศึกษาเป่ายันต์เกราะเพชร ให้ภาวนาอิติปิโสทั้งบท ว่าช้าๆอย่าให้เหนื่อย ตั้งใจไว้เฉพาะจุด เวลานั้นทิพยานจะเกิดขึ้น เมื่อทิพยานเกิดขึ้น ก็สังเกตดูว่ามีพระอะไรคุม ถ้ามีพระท่านมายืนคุมฟังคำสั่งของพระ พระสั่งว่าอย่างไงปฏิบัติตามนั้นอย่าฝืน <coughs> อย่านึกว่าตัวเก่ง เราน่ะเก่งไม่พอ สำหรับญาติโยมที่มีบุตรในครรภ์ ให้ใช้ธูปเทียนแทนบุตรในครรภ์ชุดหนึ่ง เวลาภาวนาไปก็นึกถึงลูกด้วย ขอให้ช่วยยันให้เธอเข้าถึงกับลูก แล้วก็วิธีห้าม ทุกคนจะต้องเว้นศีลสองข้อ คือข้อที่หนึ่งอทินนาทาน จะไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งไม่คดโกงใครเขา ข้อที่สองเว้นสุรา ทั้งนี้เว้นว่ายาน้ำขยายยา ถ้าใช้สุราเป็นน้ำขยายยาใช้ได้การกินเลี้ยงด้วยการกินมีเกียรติยังไงก็ตามห้ามหมด ห้ามทุกอย่าง ถ้าไม่เกี่ยวกับยาจิบเหล้าไม่ได้ ถ้าจิบเหล้าถือว่ายันพ้นมาจากตัวของท่าน ต่อนนี้ไปของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจสมาทานศีลก่อน